ก่อนที่เราจะทำการยืดผมถาวรนะคะ เราก็ต้องมีการตัดแต่งทรงผมนะคะ ให้ได้รูปทรงให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะลงน้ำยายืดนะคะ ตัดแต่งทรงตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ เคสนี้คุณลูกค้าเขาต้องการทรงซอยไล่ระดับ รูปทรงตัว ยู นะคะ ค่ะ ก็เช่นเคยเราก็ยกขึ้นมาตัด รวบทั้งหมดเลยแล้วมาตัดนะคะ วิธีเทคนิคการตัดของเรานะคะ ใช้เวลา สิบ นาทีนะคะ ในการตัด เป็นเทคนิคส่วนตัวนะคะ เราก็รวบผมมาด้านหลังนะ ถ้าต้องการตัว ยู ก็ยก สี่สิบห้า องศาไม่ต้องยกสูงนะ แต่ถ้าเป็นรูปทรงตัว วี ก็ต้องยกตั้งฉากกับศีรษะโน้มไปข้างหน้าเนาะ ค่ะ ก็จะทำให้ปลายผมเนี่ยนะคะ ไล่ระดับกันอัตโนมัตินะคะ อ่า แล้วเราก็มาดูว่าช่อไหนที่มันยังดูหนาเป็นก้อนอยู่ เราก็มาไล่สไลด์ปลายออกนะคะ อ่า เพราะส่วนไหนที่ผมบางแล้วเราก็ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปสไลด์นะ ไม่ต้องไปยุ่งมัน ค่ะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ เราก็จะได้ทรงผมไล่ระดับนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาสร้างกรอบหน้าซ้ายขวากันนะ ให้เป็น ไล่ระดับ เข้ากรอบหน้านะคะ ซึ่งก็ไม่ยากนะคะเพื่อน หลังจากจากที่เรา ได้ทรงผมที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็เช็คความเรียบร้อยของทรงผมนะคะ ค่ะ เคสนี้เราจะใช้น้ำยาสูตรแข็งแรงปานกลางนะคะ สูตรปานกลางนะคะ เพราะว่าผมของลูกค้าย้อมปิดผมขาวทุกเดือนนะ แต่ว่าเป็นคนที่มีเส้นผมใหญ่แข็งแรงอยู่แล้วนะ ก็ แต่ผ่านการย้อมบ่อยๆนะ เราก็จะไม่ใช้เคมีแรงนะ จะใช้น้ำยายืดสูตรปานกลางนะคะ แล้วก็ผสมเคราตินสดลงไปนะคะ แล้วก็เคราตินเคลือบแก้วเพื่อเพิ่มความเงาให้กับเส้นผมนะคะ ลงไปในน้ำยายืดเลยค่ะ ก็จะเป็นการยืดพร้อมบำรุงเส้นผมไปด้วยนะคะ จะได้ผมที่นุ่มลื่นเงา มีน้ำหนักนะคะ หลังจากที่เราล้างน้ำ ล้างน้ำยายืดแล้วนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะล้างเราต้องเช็คความยืดหยุ่นของเส้นผมเหมือนที่เราเคยเช็คให้ดูนะคะ ในคลิปก่อนๆนะคะ พอเราล้างน้ำยายืดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำทำการเป่าเป่าให้แห้ง แล้วก็รีดด้วยความร้อนที่โคนเลาะสองร้อยนะคะ เคสนี้ที่ปลายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ อ่า ก็จะได้เส้นผมออกมา เงางามมีน้ำหนักสุขภาพดีนะคะ ค่ะ ไม่มีการเสียหายใดๆนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่ไว้วางใจ แล้วก็เป็นลูกค้าประจำกันมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะ ขอบคุณสำหรับเบเกอรี่ที่ซื้อมาให้ทานนะคะ